มันดู
<laughs> เราเลือกแล้วดูเลยไม่ได้เหรอ
แบบว่า ไม่รู้จะดูอะไร ดูเสร็จแล้วแพมน่าจะแบบเลือกเสร็จแล้วแพมน่าจะไลฟ์เสร็จแล้วอยู่
ได้เลย หนูก็อยู่ตรงนี้เรื่อยๆ
การ์ตูนการ์ตูน
ไม่พามกิน
ชอบไลฟ์อ่านการ์ตูนเหรอ
ดูเลย ฮายสวัสด
นี่ค่ะยังไม่มีอะไรเลย
ี สวัสดีทุกคน ยามดึก เอ๊ะ
ไม่
มาดึกเลยใช่ แวะมาเพราะว่า ว่างๆ
แต่เรื่องน่าดูมาก
เผื่อทุกคน ยังไม่นอน
ดูเห็นอยู่แต่ว่า ไม่เห็น
เรื่องนี้น่าดู
ถักอะไร ถักไปเรื่อย <laughs> แต่ตอนนี้ลืมแล้วว่าทำยังไงนะ
มันอะ
ทำยังไงนะเนี่ย ลืมแล้วจริง
คนที่ปกหน้าเหมือน
นะ ขอตั้งใจแป๊บหนึ่ง
เออใช่ไหม
เอช เอช นี้หรือเปล่า ใช่ไหมเนาะไม่ใช่แน่เลยฮะ
แล้วแต่
ได้เลยค่ะ ได้เลย ทำลายกำลังถักโครเชต์อยู่ ก็ไม่แน่ใจว่าทำถูกต้องหรือเปล่า
ชูเช็คด้วยสกินเช็คด้วย
หนึ่ง สอง สาม ถูก เย้
คือมายัง
อยู่กับใคร อยู่กับน้องขวัญกับพี่แพร ที่จริงหนูนั่งตรงนี้มา หลายชั่วโมงอยู่ <laughs> แล้วหนูก็เลยโอเคไลฟ์ก็ได้ <laughs> อยากเป็นอะไร
ทำไมอะ
ไม่บอก
รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้
<laughs> มีความลับ ไม่บอก
เอง
ไม่บอกหรอกนะ รอดู
นั่นสิ มันแบบ
วันนี้หนูมอมมากเลย
อ๋อ
มอมทุกวันแหละ <laughs> มอมทุกวันเลย
ที่ตอนแรก เวลาคนแนะนำจะไม่ค่อยอยากรีวิว
นี่ สวยไหม ยังไม่ถึงไหนเลย
แต่ว่ามันดี
<laughs> สวยไหม ถักให้ใครนะ ถักให้
ก็คือ
คนพิเศษ <laughs> เฮ้ย
มันเป็นมอช็อตที่แบบโอ้โห
คือแบบ
สวย ขอบคุณนะ คุณเที่ยงชมว่าสวยอยู่
มีสอง
ทุกคนวันนี้หนูกินชาเขียวอีกแล้ว มันเป็นเคลียร์ชาเขียวใช่ไหม มันก็อร่อยนะ
อ่า ก็เลยว่าจะ
เขาบอกว่าเหมาะกับคนรักษาสุขภาพ หนูก็เลยสั่ง
อาจจะแบบ30 จากติดตัว รู้ติดต่อ
มีพิราบสุดๆ ไม่มีหรอก เอามาให้ดูขนาดนี้แหละ
ประโยชน์
<laughs> ไม่มีพิราบหรอก
แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษ
คนรับตั้งเยอะ
ก็ใส่ไว้
<laughs> เยอะเกินไปด้วย
แต่ว่าไม่ต่อมา
<laughs> ทำไม่ไหวเลยหรอ
เออ
ที่จริงทำเสร็จแล้วด้วยนะ ไว้เอามาโชว์
คือ
ขอแบบทำเก่งๆกว่านี้ก่อนแล้วจะเอามาให้ดู อันนี้ยังทำแล้วแบบ
แต่เป็นสีฟ้า
ยังไม่ช่ำชอง ยังมึนๆอยู่
โอ้ยเก่งมาก
อ้ายเกือบร่วง
เป็นว่า ก็
<laughs> เก่งจังเมื่อก่อนผมพยายามทำแต่ทำไม่รอด ที่จริงแชมเปิดคลิปดูก่อนแล้วค่อยแบบค่อยทำตามเขาอะ
เป็นว่า ที่เรา
แต่เมื่อก่อนเคยเรียนไงก็เลยแบบ พอจำได้ลางๆ
ฟังเพลงก็ดี
ยากไหม ถ้าที่หนูทำอันนี้ยังไม่ยาก อันนี้ทำง่ายอยู่ คือหนูแบบ ไม่รู้ต้องทำยาวแค่ไหน หนูก็เลยเอาสมุดมาวัดว่า
อุ้ยเคยดูเรื่องแบบว่า
หนูจะทำเท่าสมุด
เธอจำชื่อเพลงเรื่อง
มันจะได้ใช้งานง่ายๆ
มันเสีย
เออ
ชอบมากอืมไม่รู้
ให้ทายให้คนทายว่าหนูทำอะไร
คือ
แต่หนูว่าทุกคนทายไม่ถูก
หนูแบบว่ารุ่นน้องหนูที่
ใครทายถูก
รู้จักอะไปเรียน
เดี๋ยวให้2อัน
แล้วแบบว่าคือแบบไปตามไม่ได้
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
รู้สึกแบบว่ารักสุดๆเหมือนกัน
อุ้ย
ส่วนใหญ่แล้วช่วงไหนเป็นเรื่องสนุก
but not perfect <laughs>
แต่ว่าดู
นี่
ก็
ถ้าก่อนทำได้อย่างนี้ทำไม่ได้แล้ว ต้องลองไปซื้อมา แล้วมันจะแบบ
มันมีเรื่องแบบ
มันอยู่ในจิตวิญญาณอะ
คือว่า มันมีเรื่องที่แบบว่า เป็นโรคแบบเดียวกัน
ดอกไม้หรือเปล่า
ใช่
เฮ้ย ไม่ใช่ดอกไม้นะ
คือ
<laughs> มันเป็นสิ่ง
คือตัวคือหนู
มันเป็นของอะ
ที่แบบว่าอยู่ดีแล้วหนูก็คอยแบบ
มันเป็นของ มันไม่ใช่แบบว่า
คนที่
ดอกไม้หรือว่า
ก็เลย
อะไรก็ตาม มันเป็นของ
เออ
มันใช้งานได้
ก็แบบจาก
มันใช้งานได้ค่ะ
จะถึงในการที่เป็นการจริง
มันสามารถใช้งานได้
แล้วอีก
แต่ว่ามันไม่ใช่แบบ
ที่เราเห็น
มันไม่ใช่ของชิ้นใหญ่ มันเป็นของชิ้นเล็ก
ที่เจอ
ทุกคนแบบพกพามันได้
ตัว
<laughs> สนุกอะ แต่ทีวีได้นะคะ
โอเคค่ะ
อ๋อ พี่ยังเลือกไม่ได้ใช่ไหม
กำลังหาอยู่ กำลังปรึกษาทีมอยู่
<laughs> ไม่ดูคุณชายแล้วเหรอ
ใช่ละ
ภาพมันแตกเกิน
จริงมันนานแล้วอะ เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป
เก่งมาก
ชอบ
เก่งมาก
เก่งมาก
เพลงละครเมื่อวานที่เราดูกัน
ชู
ชอบ
เฮ้ย
สิ่งหนึ่ง
ขอละครเรื่องแรกด้วย
ในใจ
ขอละครเรื่องแรก
หรอเนี่ยฉันลอง
วิร้องยังไงอ่ะขอ
กระซิบกระซิบ
ขึ้นให้หน่อยขึ้นให้หน่อย
ลองดู
จริง
บน
เมื่อวานพี่ก็คิดอยู่นะว่าแบบมันร้องไง
ฟังอะไร
บะมีอิหยังมาพังทลาย ความหักของสองลงได้เมื่อดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนแรก
แชมเก่งมาก
นี่ <laughs> มีคนชมด้วยวันนี้ มีคนชมแม่ คุณชายนี่นาใช่คุณชายพุทธิพัฒน์
บริษัท
<laughs> คุณชายกับนาคีค่ะ <laughs> น้องแชมอะไร
อืม
เรียกทำไม หนูมาทุกวันเลยทุกคนเบื่อยัง เบื่อยังเบื่อยัง ตอบไม่เบื่อหน่อยตอบไม่เบื่อหน่อย <laughs> ชอบเพลงนี้
เดี๋ยว
<gasps> จริงเหรอ
หัวเขากี่คน
ร้องได้หรือเปล่า ร้องให้ฟังเร็ว
หัวเขาเรื่องร้องไห้
<laughs> ชอบคุณชาย
จำได้ว่าทรง
คุณชายคนไหน จำไม่ได้อะ
ที่แบบทรงแบบดูแบบใช่เลย
หนูจำไม่ได้หนูชอบเพลงชอบเพลงได้ไหม
เรียน
หนูจำไม่ได้แล้วว่าคุณชายแต่ละคนแบบ นิสัยยังไง ไม่เบื่อไม่เบื่อ
ที่ไม่มีเสียง
ไม่เคยเบื่อ
อ๋อ
แ
เวลา
<laughs> ไม่เบื่องับ
ล้ว
เพราะว่ามาแป๊บเดียวฮ่าฮ่า
ชอบแบบชอบแบบนี้นะสนุก
<laughs> เรื่องอะไรอ่ะ
ผมดูผิดคาดนะบทพูด
เรื่องอะไร
อะไรนะครับ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องเรื่องเนี้ย
โอเจ
เรื่องเนี้ย
หนูก็กดดูแบบนั้นบ้างเหมือนกัน
พี่ว่ามันคือเรื่องที่พี่ตามหาอยู่น้องแชม
เฮ้ยเรื่องไงอ่ะ
ใช่
เป็นแมวเล่นเล่นอันนี้ ทุกคนชอบสีอะไรเหรอขอถามหน่อย <laughs> ทุกคนพิมพ์สีที่ชอบมาคนละหนึ่งสีห้ามมากกว่าหนึ่งสีนะ หรือมากกว่าก็ได้แล้วแต่ แค่หาเรื่องคุยทุกคนชอบสีอะไร
มีซับ
ชอบสีชมพูไหม
พี่ว่าเรื่อง
สีดำสี
พูดว่าอะไร
อะไรว่าอะไรนะ
น้ำตาล สีม่วงสีฟ้า
ก็ไม่รู้แหละ
สีเขียวเหรออุ้ยทำไมคนชอบสีเขียวเยอะสีแดงเออจริงยังไม่มีสีแดงเลย สีแดงสีเหลือง
แบบโนก่อน
สีแดงสีชมพูสีชมพูสีชมพู <laughs> สีเหลือง
เราต้อง อ๋อ จริงเหรอ
เขียวแดงฟ้าชมพูอุ้ยคนชอบสีชมพูเยอะจัง สีเหลืองครับ สีเหลือง
ทำไมฉัน
ใครเดี๋ยวเถอะใครพิมพ์สีแชมพูนะ
มันไม่ตอบ
<laughs> เดี๋ยวจะโดน มืดไหมคะ ก็มืดอยู่ แต่มันไม่มีที่วางแล้ว มีแต่สีขาว ดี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  เฮ้ย เพิ่งมีคนชอบสีขาวคนเดียว ไม่มีใครชอบสีขาวกับหนูเลยเหรอ ชมพูพาสเทล สีม่วง อุ๊ย สีม่วง มันยาวพอยัง ขอลองวัดก่อนนะ ชิบ เฮ้ย พอดีเป๊ะ ดูดูดู เสร็จแล้ว เราต้องทำฝั่งนี้ให้เท่าฝั่งนั้นนะคะ เราต้องวัดอันนี้สายนี้ให้มันเท่ากัน แล้วเราจะตัด กรรไกร หายไปแล้ว กรรไกรขายห้องไหน หนึ่งสองสาม สีทนได้ เฮ้ย ทนได้แค่ไหนกันเชียว <laughs> บอกหนังสือไม่ใช่ ไม่บอก ไม่บอกหรอกนะ แล้วเราก็จะทำการนะคะ อันนี้หนูไม่รู้ว่าวิธีจริงๆทำไง แต่ว่าหนูทำอันนี้แล้วมัน work หนูก็เลยทำ เราก็จะทำการเก็บเส้นนี้เข้าไปในห่วงนี้ให้มันไม่หลุดออกมานะคะ ชุบ จ้าดา ได้แล้วหนึ่งเส้น วิธีการใช้นะคะ เราก็แค่มัดอันนี้ แต่อันนี้ไม่ใช่ <laughs> สิ่งที่หนูจะทำนะทุกคน นี่ หนูแค่มัดไว้ก่อนเฉยๆ นี้นะคะ ก็มัดเป็นโบเก็บไว้ก่อน นี่ จ้าดา <laughs> ไม่ใช่กำไลนะ เดี๋ยวทุกคนคิดว่าเป็นกำไลอีก ใส่สิญ <laughs> ใส่สิญ <laughs> ไม่ใช่ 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 โอเค เก็บไว้ก่อน เป็นแบบนี้ ไม่ใช่กำไลนะจะว่า เหมือนแหละ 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 ทำอันต่อไป อุ้ย ทุกคนไม่บอกหนูอีกแล้ว มันเที่ยงคืน3แล้วนะ <laughs> เที่ยงคืน3แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะโดน เย่ ทำได้1อัน ตบมือให้หน่อย เย่เย่ ต้องทำอีกประมาณ <laughs> หลายร้อยอัน <laughs> ปรบมือให้เร็ว เย่ ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย ไม่รู้ตัวเหมือนกัน จริงลืมเลยอ่ะ Good night คืนนี้ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะนั่งตรงนี้ถึงตีสอง ลาเล่น พักผ่อนเถอะ บ๊ายบาย นอนพักผ่อนเยอะๆนะ เดี๋ยวตื่นสาย Good night Good night ค่ะ บ๊ายบาย ฝันดีทุกคนเลย อะไร วันที่15เจอกันค่ะแฟนมีตวันนั้นวันเกิดพอดีฉลองด้วย อุ้ยจริงเหรอ ว้าว ไว้เจอกันวันเกิดเลย สรุปวันเกิดพี่หรือวันเกิดหนู <laughs> บ๊ายบาย หยุดส่งไก่ทอด วันนี้หนูสั่งมากินแล้ว ฮ่าฮ่า <laughs> มื้อเช้าด้วยนะบอกเลย บาย ขอบคุณครับ ไปแล้ว เลยแล้วเนี่ย5 นาทีแล้ว บาย